สนับสนุนโดย
กะทิอร่อยดี ปรุงความสุขหวานมันให้ชีวิต
คนหัวใจสู้ คนหัวใจสิงห์
Two Lions, one pride.
จระเข้เทอร์โบพลัสและจระเข้เงิน คู่แท้แกรนิโต้จระเข้มาตรฐานอเมริกา
Toyota.
Always a better way.
สวัสดีครับ ต้อนรับสู่หลี่หมิงโชว์นะฮะวันนี้หลี่หมิงเจอกับสตีเฟนเบนเหมือนเดิม
สวัสดีครับ อืม ครับผม ครับ
เจอกันทุกวันเสาร์
ใช่ครับบ่ายสามโมง
นะฮะบ่ายๆ แล้วก็ รีรัน
อืม
มาเราจะได้ชมกันทั้งทรูด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ไปต่างประเทศกล่องเกลึงอะไรมีหมด
พวก พี เอส ไอ อะไรแต่ว่าเลขช่องนี่จะต่างกันหน่อยก็หาเอานะครับแต่ทีสปอร์ตนี่มีมีหลายทุก
อืม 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 ครับมีแน่นอนนะ
หลายกล่อง
แม่แต่งตัวนี่หลี่หมิงเป็นช่างเลยนะ
ครับ
นี่แต่งตัวเนียบเหลือเกิน
ไม่คือวันนี้เนี่ย
อืม
เอ่อวันที่อัดรายการเนี่ยมีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์นะเจมส์บอนด์สเปกเตอร์
ครับ เรื่อง โอ้เหรอฮะ
นะเข้าฉายผมก็จะไปรับชมด้วยก็เลยต้องแต่งตัวให้มันเข้านิดนึงอืม
ชม เออเจมส์บอนด์ตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นตอนสุดท้ายของเดเนียลเครกแล้วฮะ
ก็มีหลายหลายข่าวเหมือนกันบอกตอนแรกก็จะวางแต่ว่ามีมีข่าวหนึ่งก็บอกว่า
อืม จะมา
กำลังจะเซ็นสัญญาอีกนะแต่ว่าถ้าเซ็นรอบหน้าก็ประมาณห้าสิบแล้วอายุ
เออ โอ้โห เจมส์บอนด์ก็อายุมากไปตามอายุไข
คือหุ่นได้แต่หน้าตอนนี้ยับมาก
เออฮะ
ครับผม
อ่ะก็ไปติดตามดูนะครับ
นะ อืม
ส่วนเรื่องราวบ้านเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างตอนนี้
ครับโอ้สัปดาห์ที่ผ่านมานี่พี่ได้ออกไปถนนยามค่ำคืนไหม
อืม ไม่ได้ออกแต่ว่านั่งอยู่ในบ้านเนี่ย
ฮะ
คนทำงานบ้านชาวต่างประเทศวิ่งเข้ามาเลย
อืม ครับผม อ๋อเป็นไงครับ
คุณผู้ชายก็
เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าบ้านกันตรงนี้มันแค่นี้มันทำไมต้องสับขนาดนั้น
แกตกใจไงคุณผู้ชายก็นี่ตรงฟ้าเนี่ยว่าเป็นสีเขียวหมดเลยก็
อ๋อเหรอ ครับ เออ ครับผม
เราก็นึกว่าไอ้นี่สงสัยอัพยาเปล่าวะ
เอาไม่เกี่ยวตาฝ้าตาฟางเลยเหรอ
ฮะ เดี๋ยวว่าเออมันก็ฟ้าแลบมั้งไม่ใช่ค่ะคุณผู้ชายมันระเบิดอ่ะระเบิดนะฮะ
เออ ครับ ครับ
สุดท้ายเราก็ไม่ได้สนใจมัน
อืม
นะฮะมันก็ทำหน้าตื่น
อืม
สักพักข่าวมา เอ้า
ครับ
มีลูกฟงลูกไฟอะไรเงี้ย
คือมีคนหนึ่งอ่ะเห็นคนแรกเลย
ใคร
เนี่ยพี่สมชาย
เอ้าเหรอฮะเออ
ครับเขาโพสต์ Facebook ในคนแรกๆของประเทศเลยนะ
แกนั่งเหม่อลอยอยู่คนเดียวบนท้องฟ้าครับ
<laughs> แกอยู่ตรงไหนผมก็ไม่ทราบนะ
เหรอเหรอ
นะวันนั้นผมเตะบอลอยู่ก็ไม่ทันเห็น
อืม สรุปแล้วมันเป็นอะไรครับ
ก็เป็นอุกกาบาตนะครับอุกกาบาตเศษของอุกกาบาตที่มันเหวี่ยงมาแล้วก็เข้าไปยังพื้นชั้นบรรยากาศโลกทะลุมาก็เหมือนดาวหางทั่วไปแต่คราวนี้มันมันอยู่สูง
อ๋อ โอ้ อืมอืม ครับ
เวลาระเบิดมันอยู่สูงก็เลยเห็นเยอะหน่อย
คือที่ลาวก็เรียกอุกกากีบนะฮะ
ฮะอีกกีบเหรอเอาจริงเหรอ
อืมใช่ อ้าว ที่จีนที่เรียกอุกกาหยวน
เหรออ๋ออันนั้นมันค่าเงินครับพี่
นะฮะอ่า อ่าก็บ้านเห็นเมืองไทยก็เรียกอุกกาบาต
ครับผมบาทนี่ต่อเต่านะไม่ใช่ทอทหารใช่นะฮะ
อ่าเหลือเกิน ไม่น่าเล่นเลยนะฮะ อ้าว ก็เป็นเรื่องราวธรรมชาติไม่ได้เป็นเรื่องของมนุษย์ต่างนงต่างดาวหรือ
อืม
หนังในที่เขาจินตนาการ แต่มันก็มีความเป็นไปได้แต่น้อยมากอย่าไปตื่นตระหนกก็คืออุกกาบาตเนี่ย
ครับ อืม
พุ่งชนโลก
คือมันต้องใหญ่จริงๆอ่ะ อันนี้มันเป็นแค่เศษไง
แต่
อืม
ก็มันมีนะเขาไปหล่นที่ไซบีเรียหรืออะไรเขาบอกว่ามันก็เป็นข้อสันนิษฐานหนึ่งว่ามันเหมือนกับระเบิดปรมาณูไม่รู้กี่ร้อยกี่พันลูกอะ
ครับ อืม ครับ
แล้วเกิดฝุ่นเกิดอะไรมาทำให้โลกเนี่ย
อืม
ไม่มีแสงแดดเย็น
ครับ
เยือก
อืม
จนสัตว์เนี่ยสูญพันธุ์
อืม
ไดโนเสาร์เนี่ยสูญพันธุ์
ครับ
ด้วยสาเหตุนี้
อ๋อ
ถ้ามันมาจริงก็
ผมว่ามันก็มันมันก็เป็นไปได้แหละ
จะแก้ไงฮะ
มันก็มีโอกาสแต่ว่ามันจะอีกกี่ปีแต่ว่าแล้วมันจะมีการเตรียมรับมือยังไง
อ๋อ อ่า
นาซาคงลงแจ้งแหละ
เนาะ
อืม
ก็คงจะต้องมีทีมงานของบรูซวิลลิสอาร์มาเกดอนแล้วก็
<laughs>
Deep Impact นะฮะ
เบนเอฟเฟกจะขึ้นไป
อ่าบุกไปช่วยกันนะฮะเออก็แล้วแต่
ใช่ไหม ครับผม นั่นก็เป็นเรื่องของหนังนะครับอืมครับ
อย่าไปตื่นเต้นมากนะครับเอาตอนนี้ส่วนเรื่องขึ้นเครื่องเนี่ยก็เป็นข่าวดังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าเครื่องบินเนี่ย
อืม ครับ อืม
ถูก
ใช่
แต่ก่อนเมื่อสามสิบปีเกือบสามสิบปีหลี่หมิงขึ้นเครื่องไปหาดใหญ่นะ
อืม ครับ
สองพันเจ็ดร้อยบาท
อืมโอ้เหรอฮะ
แล้วค่าเงินตอนนั้นน่ะ
อืม
เงินเดือนเพิ่งประมาณ หกพัน
<laughs>
นะฮะ
ตอนนั้นก็เป็นพวกรถไฟจะเป็นเป็นทางเลือกหน่อย
รถไฟ รถไฟนี่โอ้โหจองกันข้ามเดือนเตะยิงหน้าดูครับคนไปจองกันเต็ม
ใช่ <laughs> ครับเป็นอะไรที่ถูกสุดใช่
รถทัวร์ นะรถยนต์รถยนต์รถยนต์ยังคนยังไม่ค่อยเดินทางเพราะว่า
รถทัวร์นี่มันจะนาน รถทัวร์ตอนนั้นเนี่ยเอ่อรถมันยังไม่ค่อยดี
มันมีสองเลน
ใช่อืม
นะฮะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าโอ้โหโลกมันเปลี่ยนเร็วครับคนนั่งเครื่องบิน
อืมครับ อืม
ทีนี้ขึ้นเครื่องเนี่ย
ครับ
มันไปพูดซีซัวไม่ได้นะ
อ่า
ก็เพราะว่าตอนนี้เรื่องการก่อการร้ายเรื่องการดูแลรักษาความปลอดภัยก็มีไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ติดคุกเลย
อืมครับ
นะฮะไปพูดเพราะว่ามีมีระเบิดอยู่ตอนตอนตอนที่แอร์กำลังชูจักรแร้อยู่เลย
<laughs> ครับผมเรากระเป๋าเก็บให้อ่ะอืมครับ
มือข้างหนึ่งปิดจักรแร้เก็บกระเป๋า ไอ้นี่ก็บอกน้องมีระเบิดนะระวังดีๆแอร์ก็เฮ้ย
เออ นะ
อะไรนะคะ
อ่าเขาก็ถามซ้ำ
มีระเบิด
โอ้
แล้วก็ทำหน้าตายไว้กะอำไงแต่ว่าไม่แบบ
ครับ <laughs> อาจจะไม่เคยแต่ว่าก็ลองเออ
ก็น้องเขาก็ตกใจครับเพราะว่าเพิ่งแต่ก่อนเป็นแอร์บัสไงแล้วมาอยู่เป็นแอร์โฮสเตส
ครับ เอาเหรอ แอร์บัสนี่กระเป๋าไม่ใช่เหรอ
แกวิ่งเลยครับก๊อกก๊อกก๊อก
ครับ
เปิดประตูเปิดออกดูดูใครมา
อืม อ่า
ทีนี้กัปตันก็ส่องดู
ครับ
น้องมีอะไร
อืม
มีระเบิดค่ะเท่านั้นแหละครับโอ้โหกับตรงกัปตันไปก่อนเลย
<laughs> ไม่เกี่ยวเขาก็มาเช็คดู
ปรากฏว่าต้องลื้อของกระเป๋าขนคนออกหมด
เออ ครับ อืม
ไอ้นั้นเนี่ยยังไม่รู้ตัวอีกนะ
ครับ
หาเจอไหมน้องระเบิด <laughs> ปรากฏว่าตำรวจมาถึงล็อกไปโรงพัก
<laughs> เรียบร้อยรวบไป
แล้วจะโดนปรับโดนติดคุกอ่ะ
อืม ครับผม
ซวยเลยนะ
คือมันเป็นเรื่องราวของความปลอดภัยหนึ่งแล้วก็เรื่องของความเสียโอกาสเสียเวลาของสายการบิน
อ่ะใช่ใช่เป็นอุทาหรณ์เลยลีหมิงเคยพูดเล่นนะ
นะครับ มันมันเสียหายหลายล้านอืม
ไปตรวจไปตรวจอะไรน้องก็บอกติดติดติดว่าน้อง ไม่มีอะไรเหรอเนี่ยบอกอ๋อไม่มีอะไรมียาบ้าอยู่แค่พันเม็ดอะไรเงี้ย
อ้าวเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไปพูดเล่นอย่างนี้โดนกันนะ
น่าน่าจะโดนก่อนไอ้หนุ่มคนนี้มันจะได้มีบทเรียนก็จะไม่โดน
แต่เรายิ้มไงเราก็ยิ้มนะอะไรเงี้ยอย่าไปจริงจังเออไม่เอาแล้วเว้ยโอ้ย
เออ ครับผมเออเขาบอกจะแจ้งแบบว่าฟ้องเกือบสองล้าน <chuckles> แต่คงประนีประนอมก็ได้แหละคงไม่มีให้หรอกอืม
อื มตาย ติดคุกอ่ะเพราะว่าเขาเอาอะนะผิดเป็นความผิดนะเที่ยวไปเมาบนเครื่องเนี่ยมีทะเลาะกันต่อยกันหรืออะไร
เออ ครับ อืม ครับ
มีความผิดทั้งนั้นเลย
ใช่
แล้วดีไม่ดีต่อยกันคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
อืม
กัปตันเลี้ยวกลับ
เอาเหรอ
คุณโดนเลยนะ
อ๋อ
มีนะ
ครับ
บางคนเนี่ยกินแล้วเมาเกินไม่ได้
อืม คือมันน่าจะน่าจะปล่อยให้ขึ้นไปก่อนหน่อยนึงแล้วก็ยันมันลงมาเลยนะไอ้คนนี้
อ่ะเรียบร้อยไปนะ
<chuckles> เออ ครับ
ก็เรื่องราวต่างๆเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องของกีฬากันนะครับสัปดาห์นี้ก็มีอะไรน่าสนใจเหมือนเดิมถึงไม่มีอะไรน่าสนใจเราก็จะมานำเสนอกันนะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ
ครับ ครับผม